แจ็คกี้ฟิชชิ่งครับผมเหยื่อ buzzbait ครับผม ถือว่าฟาดน้ำกระจายนะครับ จะเอาไงกับกูฮะ ช่วงนี้ปลามันตกยากเนาะนะโอ้ยกูชีวิตเฮ้ยมึงแหมแหม กัดนะ อื้อหือลอยเลยทีเดียว กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมแจ็คกี้แจ็คกี้ฟิชชิ่งครับผมสวัสดีครับกูนะแจ็คพาเจ๊ง กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่เดิมนะครับพวกมึงคงเบื่อกูแล้วแล้วก็คงรำคาญกูมากกับการมาตกหมายนี้ ก็ในวันนี้นะครับผมจำเป็นที่จะต้องมาซ้อมมือนะครับ เพื่อที่จะไปรับกับงานใหญ่ๆนะครับ ในอนาคต เพราะว่าในสิ้นเดือนของเดือนนี้นะครับ ก็ผมจะต้องลงไปที่สุรินทร์นะครับ แล้วผมเนี่ยจะพยายามไปหาหมายชะโดให้ได้นะครับ ก็เลยต้องมาฝึกซ้อมเตรียมตัวใช้เหยื่อตัวหนึ่งนะครับที่เขานิยมใช้ตกชะโดกันมากเลยนะ ผมเนี่ยไม่เคยใช้เหยื่อนี้มาก่อนเลย นั่นก็คือเหยื่อ buzzbait ครับผมนะ ก็ผมก็ ก็สำหรับเหยื่อ buzzbait นะครับ ตัวนี้ผมก็ซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ของค่าย Black Fox นะครับ แต่ทำไมโลโก้มันคุ้นๆจังว่าเหมือนค่าย Novo ของที่ทำอุปกรณ์ พี ซี เลยก็ไม่รู้นะครับผม
เหมือนกันเป๊ะ เหมือนกันเป๊ะ
ผมก็งงเหมือนกันนะครับผม อ่ะ background ของเราข้างหลังก็จะเป็นหมานะครับ อย่ากระโดด ก็สำหรับเหยื่อ buzzbait นะครับ ผมต้องบอกเลยว่าไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะ ก็เดี๋ยวจะมาลองเล่นกันดูในวันนี้นะครับ ลองฝึกกันดูว่ามันเป็นอะไรยังไงนะ แต่สำหรับผมนะ เท่าที่เห็นคลิปคนตกชะโดมาก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เจอตัวมันก็ค่อยๆตีเหยื่อไปแล้วก็ค่อยๆทำให้มันรำคาญครับ เดี๋ยวมันก็ออกมากัดเองนะครับ อันนี้ผมก็ซื้อกล่องมาใหม่ ไม่ต้องเขี่ยได้ไหมเนี่ยฮะอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ โอ้ยเจ็บมันเจ็บเนี่ยเล็บมึงคมจังเลยเนี่ยกูเจ็บได้เนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ยผมก็ซื้อกล่องมาใหม่นะเป็นกล่องใส่อุปกรณ์ตกปลานะครับโอ้ยเฮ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 ้ยอันนี้ก็จะเป็นเหยื่อกระพง อันนี้ก็จะเป็นเหยื่อเท็กซัสนะครับผมอ่ากูมารีวิวกล่องเล่นแล้วไม่มีอะไรทำนะครับมารีวิวกล่องเล่นนะอ่านี่นี่ก็จะเป็นของ gadget ที่ผมเอาไว้ใช้นะครับ พวกชอล์กพวกอะไรอย่างงี้ครับก็จะมีเหยื่อเนี่ยเหยื่อปลั๊กเหยื่อ pencil นะครับผมแล้วก็เหยื่อกบยาง อันนี้จะเป็นกบยางแบบ ค้าๆลงไปส่วนนี้ก็จะเป็นเหยื่อตัวเล็กนะครับพวกกระดี่ไว้ตีกระพงครับส่วนใหญ่กล่องนี้ผมเน้นเป็นทางกระพงครับงานปลาช่อนก็ก็มีเหมือนกันครับพกได้เหมือนกันครับผมเดี๋ยวเราจะไปลองเล่น buzzbait กันครับว่ามันจะเป็นอะไรยังไงนะสำหรับเจ้าเหยื่อตัวนี้นะโอ้โหตัวเบ็ดค่อนข้างใหญ่นะผมก็เลือกเป็นสีเหลืองนะครับเหลืองเรืองแสงนะครับปลามันน่าจะชอบนะก็เลยเลือกตัวนี้มาโอเคเดี๋ยวลองใส่ดูนะครับน้ำหนักก็จะอยู่ประมาณเท่าที่ผมจับน่าจะสิบกรัมนะสิบกรัมเป๊ะๆไหมเนี่ยเพราะว่ามันมันหนักกว่าเหยื่อกบยางอ่ะแต่มันก็มีความใกล้เคียงกับกบยางมากเลยนะน้ำหนักเนี่ยผมว่าน่าจะสิบกรัมขึ้นนะครับมาเห็นอะไรแปลกๆไปไหมสำหรับรอบผมอ่านี่นะครับผมเปลี่ยนแขนใหม่นะครับเป็นแขนของโกเมซัสนะครับไทเทนะครับผมชุดแต่งผมก็ส่วนใหญ่จะเป็นของโกเมซัสนะครับยกเว้นปรับคอนนะครับผมเป็นของ แซด พี ไอ นะก็มาลองใส่ตัวนี้ตอนแรกผมว่าจะเป็น knob ตัวเล็กนะเป็น knob ยาวๆตัวเล็กทรงทรงกระบอกนะครับแต่ คิดว่าเออผมรู้สึกว่าผมกระชับมือกับแนว knob แบบแบบเดิมดีนะก็เลยซื้อของโกเมซัสมานะครับแขนประมาณเก้าสิบห้ามิลนะครับพอมาจับแบบแขนสั้นๆนะครับว่าจะไปใส่แขนยาวนะครับกลับเป็นว่าเอ้ยมาใส่แขนสั้นเหมือนเดิมไปแหละดีแล้วนะครับผมก็เลือกเป็นแขนสั้นเอาไว้นะเพราะว่าถ้าแขนยาวเนี่ยมันจะไม่ค่อยเข้ากับรอกนะครับมันจะดูแบบยาวเพ้อเวอร์เกินไปนะครับหนึ่งร้อยมิลนะครับสาย shock lead ที่ผมต่ออยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นห้าสิบปอนด์นะครับคือใหญ่ๆเบิ่มๆเลยไม่เคยต่อใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับผมเต็มที่คือสี่สิบปอนด์ครับโอเคเดี๋ยวมาลอง test ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงสำหรับ buzzbait นะผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะได้ข่าวว่ามันเสียงดัง อันนี้ไม่ค่อยดังมากนะมันจะมีตัวหนึ่งที่ใบแบบมันฟาดกันเลยนะอันนี้ไม่ดังมากนะครับแต่ก็โอเคอยู่โอเคเดี๋ยวลองลองหวดดูนะว่าว่ามันเป็นยังไงนะ ปรับสักเบอร์หกพอนะเหยื่อมันหนักอยู่แล้วมันพุ่งอยู่แล้ว โอ้โห ความดังผมให้เหมือนฟาลั่นเหมือนโซนิกเลยนะแต่ตัวเบ็ดเขาจะเปิดหน่อยนะทุกคนมันไม่เหมาะกับหมายที่แบบว่ามีสวะเยอะๆนะครับเหมือนพวกมึงอะสวะนรก
พ่อมึงเป็นโรคอะไรวะมึงถามจริงเหรอ
ถือว่าฟาดน้ำกระจายนะครับ ดังนะเอาเข้าจริงๆดังเลย ถ้ากูเป็นปลากูคงรำคาญนะโอ้ยรำคาญเว้ยกูจะนอนมึงก็ตีอะไรของกูกัดแม่งเลยนะ โอเคลุย ดูดิมันจะกัดไหมตรงนี้ปลาช่อนเยอะมากเลยนะแต่ตอนนี้อากาศร้อนครับน่าจะกัดยากครับปลาทำไม buzzbait ไม่ทำงาน เกิดอะไรขึ้นโอ้โหฟาดแบบตีน้ำกระจายมันเหมือนแบบเหยื่อยางเลยแต่มันจะมีหลายตัวมากนะ buzzbait นี่มีมีหลายแนวมากเลยนะเท่าที่ผมเห็นนะ มันไม่ได้มีแค่แนวนี้แนวเดียวนะช่วงนี้อากาศร้อนๆครับใครออกหมายก็อย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆนะเป็นไปได้นะพกน้ำไว้นะครับจากประสบการณ์ของผมนะฮะออกหมายร้อนๆครับลุยอย่างเดียวนะครับไม่ค่อยกินน้ำเท่าไหร่พอเลยมึงเลิกรักกูได้ละเกือบเป็น heat stroke เลยนะครับหน้ามืดเลยป่วยเลยนะฮะพยายามกินน้ำเยอะๆนะครับอากาศร้อนๆค่อยๆจิบน้ำนะไม่ไม่ต้องแบบว่าซัดแบบแรงๆเยอะๆนะค่อยๆกินนะจิบๆไปอย่าให้ร่างกายขาดน้ำเด็ดขาดนะครับช่วงนี้อากาศร้อนมากสามสิบแปด สามสิบเก้ากันเลยทีเดียวนะฮะผมอยู่ปทุมนี่สามสิบเก้านะเกือบสี่สิบนะออกจากบ้านนี่โอ้โหแสบเลยไม่กล้าออกจากห้องเลยทุกคนต้องเปิดแอร์นอนฮะ อันนี้อากาศร้อนนะปลาน่าจะกัดยากนะทุกคนผมคิดว่าเดี๋ยวผมรอแดดร่มๆกว่านี้ก่อนนะปลามันจะได้ออกมากัดนะอันนี้มันคือมันกัดยากมากนะครับเพราะว่ามันร้อนผิวน้ำมันร้อนมากนะครับต้องเล่นเท็กซัสอย่างเดียวกับกระดีนะครับถึงจะกัดนะถ้าแบบนี้นะโอเคเดี๋ยวพักกันก่อนครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตรงนี้มีตัวนะฮะ เมื่อกี้ไล่กัดอยู่แต่กัดไม่โดนนะ ตัวใหญ่อยู่ โอ้ย buzzbait นี่ค่อนข้างจะติดนะฮะอย่างว่าฮะตัวเบ็ดเขา เปิดไว้เลยนะฮะ โอ้โห รอกกูอะไรของรอกกูวะเนี่ยถ้าผมไปเล่นงานชะโดจริงๆนะ ผมต้องใส่สายใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับอันนี้คือสายมันยังเล็กไปอยู่คือ หนึ่งจุดห้า เนี่ยมันอัดชะโดได้ไหมมันอัดได้ครับแต่ว่าต้องต้องพยายามเล่นหน่อยแต่ถ้าจะเอาแบบว่างัดชะโดจริงๆย้ำหลายๆทีอย่างเงี้ย ผมคิดว่า พี อี สอง ดีกว่าครับ สองถึงสาม ขึ้นไปดีกว่า ประมาณเนี้ยกำลังดีนะฮะ คือแบบว่าไม่ระแวงอะ อย่างน้อยเรามางานชะโดนี่คือตรงตัวแต่ถ้ามา พี อี แบบ หนึ่งจุดห้า อะไรอย่างเงี้ย ผมมองว่าเป็นงานปลาช่อนครับตัวไม่ใหญ่มากตัวแบบไซโลสบายอะไรอย่างเงี้ย อะไรวะเนี่ย เงียบมากเลยนะครับวันนี้ ไม่รู้มันมันเงียบกันจังเลยไม่กงไม่กัดอะไรเลยใต้น้ำก็แล้วผิวน้ำก็แล้วไม่เอากันเลยอะ ไม่ยอมกัดกันเป็นอะไรกันเลยเนี่ย หรือสีมันแสบไปมัน มันน่ากลัวโอ้พอมาเล่น buzzbait นี่รอกนี่งอแงมากเลยคืออัลฟาแปดร้อย เอส เอช แอล นี่มันมันไม่เหมาะกับงานหนักสักเท่าไหร่นะทุกคนถามว่ามันเล่นได้ไหมมันเล่นได้นะพอไปได้อยู่แล้วอัดชะโดได้ไหมมันก็อัดได้หลายคนก็เอาไปอัดชะโดกันเอาไปเล่นชะโดกันปกติ แต่ผมคิดว่าเหยื่อเหยื่อหนักเนี่ยต้องเซ็ตต้องอะไรต้องดีๆมากเลยผมมองว่าถ้าเราจะเล่นเหยื่อหนักเราไปทางไอ้นี่ดีกว่าทางชิ ได้ว่าตัวเล่นหนักๆก็มีเยอะเยอะเหมือนกันแต่ถ้าจะเอาหนักๆแบบคิดว่าจะงัดชะโดโดยเฉพาะเลยปลาช่อนเป็นโลอย่างเงี้ย ไปเล่น ดี ซี ดีกว่านะฮะเวลาเจอลมอย่างเงี้ยมันช่วยได้เยอะเลยแต่ว่าผมยังไม่ยังไม่ใช้ไงคือส่วนใหญ่เด็กมันเห่อหมอยอ่ะมันว่าไอ้พี่แจ็คซื้อ ดี ซี หน่อยพี่ซื้อหน่อยพี่ต้องใช้ ดี ซี ครับไม่รู้เป็นฮิอะไรกันนักหนาก็ไม่รู้กับรอกดีทรง ดี ซี เด็กเป็นไรก็ไม่รู้แบบโอ้ยเบียว ดี ซี กันโอ้ยต้องเล่นนะแมสแมสแมส
เสียเส้นเสียสติ
กูเลยเหลือเชื่อกับผู้มึงเลยจริงๆเออแล้วก็อย่างนึงนะครับสำหรับคนที่ซื้อกบยางพาเจ๊งนะครับจากร้าน เอฟ เอ็ม Fishing นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าเขาเปิดตะกร้าแล้วแล้วอยู่ดีๆตะกร้ามันหายนะครับไม่ต้องแปลกใจครับคือของหมดนะของมันหมดก็เลยต้องปิดตะกร้าไว้นะครับเดี๋ยวจะเติมของทุกๆ สองถึงสาม วันครับทำช้าหน่อยนะเพราะว่าผมทำคนเดียวนะบอกไว้ก่อนนะทุกคนแล้วก็ Facebook ส่วนตัวผมนะครับที่ผมปกติผมจะขายเหยื่อนะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดขายนะ Facebook ส่วนตัวกับ ไลน์ เนี่ยทักมาหลายคนมากเลยว่าขายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ผมก็จะส่งลิงก์ ร้าน ไอ้ ผมก็จะส่งร้าน เอฟ เอ็ม Fishing ให้ดูตลอดนะครับว่านี่นะฮะร้านอยู่นี่อะไรอย่างนี้นะฮะขอบคุณทุกคนมากครับที่อุดหนุนเจนสามของผมนะครับผมรู้สึกดีมากครับตอนนี้ก็ยอดขายทะลุสองร้อยกว่าตัวแล้วนะครับถือว่าไวมากนะครับอันที่จริงผมก็ทำเกินสองร้อยกว่าตัวแล้วล่ะถ้าเข้าจริงๆอ่ะมันประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย ตัวแล้วล่ะมันขึ้นมาแล้วเนี่ย โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยสายเริ่มลุยแล้วเนี่ยเริ่มแปลกๆแล้วนะ อะไรบนอะไร มันไม่กัดก็มีไม่กี่อย่างนะครับมันไม่เอาเหยื่อนะครับอารมณ์เดียวกันกับที่เขาไม่เอามึงไอ้ควาย
กวนตีนขมับแม่ง
ส่วนอีกอันนึงก็น่าจะกลัวเสียงครับ แบบเสียงมันดังเกินไปบางทีปลามันก็ระแวงครับจากที่ว่าปลาบางตัวมันชอบแบบเสียงเล้าๆอะไรเงี้ยบางตัวก็อาจจะกลัวนะฮะจะเอาไงกับกูฮะทำไมช่วงนี้ ปลามันตกยากอย่างนะฟูยกูชีวิตกูโอ้ยโอ้ยเฮ้ย แหมแหม
บ้าหรือเปล่าวะชาย
เหยื่อ buzzbait เนี่ยผมมองว่ามันดังเกินไปสำหรับปลาช่อนนะผมให้ไปทางชะโดมากกว่านะโอเคเดี๋ยวผมจะลองกบยางดูนะขอเปลี่ยนเผื่อมันจะกัดนะ กัดแล้วนะฮะกัดแล้วกัดแล้ว กบยางฮะ โอ้โหคายก่อน เมื่อกี้มันปากมันปากวอเลยนะฮะขึ้นมากัดนะผมก็ส่งสายนิดนึงนะ รีบเปิดกล้องนะ กัดนะ อือหือ อือหือ อือหือลอยเลยทีเดียว อือหือ บัตเบดไม่กัดกัดกบยางอะไรของพวกมึงวะเนี่ย เชี่ย เอ้ยอุ้ยมีสองอะเนี่ยตัวนี้เลยที่กัดผมเมื่อกี้ โอ้โหมีสองนะ พระเจ้าตัวใหญ่มากไม่เอานะเพื่อนทำไมนายไม่ทำงานเลยแล้ววันนี้หืม บัตเบดเนี่ยทำงานหน่อยสิเพื่อนฉันอุตส่าห์ซื้อนายมานะหรือว่านายจะต้องไปเจอกับชะโดก่อนนายถึงจะทำงานนะฮะพวก เงียบกริบไม่เอา buzzbait กูเลยเงียบกริบเลยวันนี้ สำหรับ buzzbait เป็นเหยื่อที่ค่อนข้างจะต้องอันนี้หน่อยนะต้องทำความเข้าใจหน่อยนะ การจะใช้งานมันผมคิดว่าต้องเล่นตัวที่มันแบบ แอคดังๆเสียงดังหน่อยนะเมื่อกี้กบยางที่เล่นไปก็คือมันมันเสียงดังนะใบหลิวมันฟาดกันมันเคาะ มันไปไหนกันหมดวะ หายไปไหนกันหมด โอ้ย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 โอ้โหกูเกือบตกน้ำนะ ถ้ากูไม่จับมึงเมื่อกี้รักดีๆมีที่คลองสองธัญญะรักหมายังดีกว่ารักคน
นอนที่ไหนก็นอนได้ แต่ขออย่าให้นอนใกล้คนหลายใจก็พอ
เนี่ย มันไม่กัดเลยนะเว้ยข้างๆทุกคนสองตัวแล้วนะที่กัดแบบเนี่ยตรงเนี้ย ยาวไปอย่างเงี้ยแปลกมากเลยวันนี้ไม่กัด buzzbait เลยนะผมก็มาซ้อมมือเนี่ยแหละมาลองดูว่าถ้าผมเล่น buzzbait แล้วจะไปเจอชะโดเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่ประเด็นคือวันนี้มันไม่ยอมกัดเลยนะครับก็คือจะมาทดลองกับปลาช่อนเนี่ยแหละให้ปลาช่อนกัดแล้วผมก็จะลองวัดดูนะครับเดี๋ยวสิ้นเดือนนั่นแหละผมลงสุรินทร์แล้วผมจะไปลองหาหมายที่มันมีชะโดดูนะคือมันมีหลายคนนะบอกให้กูตกชะโดอ่ะกูต้องบอกตรงนี้นะว่ากูอ่ะอ่านทุกเม้นกูอยากตกอยู่แล้วแล้วก็มีคนบอกว่าพี่รีวิวเหยื่อตัวนี้หน่อยตัวนี้ เยอะแยะไปหมดเหยื่อที่ทุกคนขออะไรผมเก็บไว้หมดนะครับผมเก็บ list อะไรไว้หมดทุกอย่างนะครับผมเมมไว้ตลอดนะครับแค่เพียงแค่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาทำนะครับเดี๋ยววันไหนว่างนะครับคิวตัวไหนว่างผมก็จะเริ่มทำทันทีอะไรอย่างนี้นะครับแต่ตอนนี้ตัวที่ทุกคนขอถ้ายังไม่ได้ทำไม่ต้องแปลกใจนะครับเดี๋ยวมาแน่นอนครับใจเย็นๆนะครับเพราะว่าผมก็อยากลองหลายๆตัวเหมือนกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันแต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็ buzzbait ไม่ทำงานนะครับ
Vai, oh! Não tente bater de frente, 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 de frente.
Quer sexo agressivo, deixa sua bunda ardendo.
Vai novinha com todo prazer.
Toma, toma, toma. Ai. Ai. Toma, toma, toma.